อยู่บ้านนาดีๆไม่ว่าดีจึงหนีหน้า มาเบื่อต้องทนทำนาจึงจากมาไม่สนใจ ใครจะเตือนเหมือนคำยุยั่วตามัวมืดมองไม่เห็นใคร สุดท้ายจึงต้องเจ็บโอ้กรุงเทพฟ้าใส แสงไฟสว่าง แต่หนทางมืดมน สวัสดีค่ะช่องคุณยายขาโล วันนี้คุณยายมาอัปเดต บอนสีในสระของคุณยาย วันนี้คุณยายลงมาทำความสะอาดสระ แต่ว่ายังไม่สะอาดเอี่ยมเท่าไหร่ เพราะว่าคุณยายเหนื่อยแล้วเนี่ยคุณยายหอบเลย หลานสาวนอนหลับคุณยายก็เลยมาทำความสะอาดสระน้ำเพราะเวลาคุณยายถ่ายคลิปแล้วมองมามันไม่เจริญหูเจริญตาเลย บอนสีของคุณยายออกจะสวยแต่พอถ่ายเห็นสระน้ำ ที่เป็นแบบมีน้ำขังมีขี้ตะไคร่แล้ว คุณยายเลยทนไม่ไหวคุณยายก็เลยลงมาทำความสะอาด เดี๋ยวถ้าพายุเข้าฝนตกมาก็อยู่ในสภาพเดิมเหมือนเดิม นี่นะคะบอนสีของคุณยายคุณยายเอามาใส่ อ่างอาบน้ำเด็ก ดูน้องสดชื่น อันนี้ก้าวทับแม่จอมของคุณยายนะเนี่ย แม่เขาที่คุณยายผ่าหัวไป แล้วเดี๋ยวก็มีอีกชุดหนึ่งที่คุณยายผ่าไปรอน้องงอกมาก่อนนะคะ แล้วนี่ก็มงกุฎจักรพรรดิต้นแม่เขาที่คุณยายผ่าไป นี่นะคะแล้วเนี่ย ลูกไม้ใบไผ่ของคุณยาย นี่นะคุณยายมาอัปเดตบอนสีใน สระว่ายน้ำที่คุณยายเพิ่มจะลงมาทำความสะอาดให้น้องเขา ดูนี่กลางแดดเลยนะเนี่ย ประมาณ3 โมง 4 โมงเช้า แดดยังแรงอยู่เลย น้องบอนสีก็ยังสดใสดูใบโตอันนี้ลูกไม้ นี่ เท้าฮิรันคุณยายก็ผ่าไปแล้ว ธาตุบางแก้วคุณยายก็ผ่าไปแล้ว เจ้าสาวคุณยายก็ผ่าไปแล้ว นี่ ดู ใบสวยไหมคะ นางสุชาดา ดูใบน้อง ต้นนี้คุณยายยังไม่ไปผ่าเลยรอให้น้องโตๆก่อน แล้วนี่ก็ คุณหญิง นี่ก็บอนสีที่คุณยายเตรียมพรุ่งนี้คุณยายจะเอาไปแพ็ค ส่งให้ลูกค้า เห็นไหมสวยไหมคะนี่ลูกไม้คุณ ลูกค้าเอฟของคุณยายไปแล้ว นี่ รอแพ็คพรุ่งนี้ดูน้องขนาดอยู่แดดๆน้องก็ยังสดชื่นเลย เพราะว่าเรา ต้องเอาน้องออกมาปรับสภาพก่อนสักวันสองวันน้องจะได้ไม่เหี่ยว โอเคนะคะ คลิปนี้คุณยายก็มาอัปเดตคุณยายลงมาทำความสะอาดสระน้ำแต่ก็ยังไม่สะอาดเท่าไหร่ เพราะว่าคุณยายเหนื่อยละ นี่นะคะ คลิปนี้คุณยายก็ขอจบไปกับ บอนสีแม่จอมเก้าทับใน อ่างเล่นน้ำของหลานนะคะสวัสดีค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องคุณยายขาโล่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ